สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายบ้านสวน 6 ไร่ 176 ตารางวา อยู่ที่สกลนครนะคะ อยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านบอน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนครนะคะ ที่ 6 ไร่ 176 ตารางวา บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 8 กิโลนะคะ ห่างจากตลาดใบพัด 6 กิโลนะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาฝาก เป็นบ้านสวน อ๋อ บวบต้นนั้นกำลังออก มีสองหน่วย สองลูก ป๋อ ไม่ทันมองจนมันแก่หมด มันอยู่สูง 6 ไร่ 176 ตารางวา ที่ดินถมแล้วนะคะ 6,500,000 บาทค่ะ ในสวนนะมีไม้ผลไม้ยืนต้น คือไม้ผลน่ะ มีแทบทุกชนิดนะคะ เก็บพร้อมเก็บกินผลผลิต แต่ว่าไม้ยืนต้น มียางนา พะยูง พะยูงยางนา แล้วก็ไม้ประดู่ เขตชุมชนนะคะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ พร้อมเลยนะคะ เขตชุมชน ที่ดินติ๊กถมแล้วนะคะ ด้านหลังติดถนนสาธารณะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ 0876219839 ค่ะ 0876219839 นะคะ บ้านสวน 6 ไร่ 176 ตารางวา ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมฆฝนเต็ม เหมือนฝนจะตก ถั่วกำลังออก เสียดายเครือนั้น โดนแมงกัด ทั้งๆ ที่จะพร้อมเก็บผลผลิตแล้ว ตายซ้ำ เลาะในสวนมาให้ชม ปลูกทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีไผ่ มีหน่อไม้ มีไผ่กิมซุง มีไผ่เลี้ยงน้อง มีทุกอย่าง เลาะหน้าบ้าน บรรยากาศมาให้ชม สะท้อนแสงนะ พะยูง ยางนา เห็ดละโงกก็ออกแล้ว ในสวนนะคะ มีขนุน มีมะพร้าว มีมะม่วง มีลิ้นจี่ มีลำไย มีน้อยหน่า มีสับปะรด มีมะยงชิด มีกระท้อนห่อ มีมะปรางหวาน มีมะขามยักษ์ มะขามยักษ์ยังไม่ได้ผลผลิต เลาะในสวน อีป้าเราไม่ว่างเลย เราจ๊อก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 อยู่ทั้งวัน ชะอมก็แห้งแล้ง แห้งแล้ง <laughs> บรรยากาศตอนเย็นๆ ไม่เย็นนะคะ อันนี้ บ่าย 4 โมง 4 โมงเย็น ก็ยังไม่เย็นมาก แต่ว่าบรรยากาศ เมฆฝน ชาวนาเขากำลังเกี่ยวข้าวกัน <laughs> แกล้งชาวนาหรือเปล่าฝนเนี่ย พี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ในสวนติ๊ก มาให้ชม ที่ตรงนี้เนี่ยที่จริงมันก็เป็นป่าแบบด้านหลังนะคะ แต่ว่าปีก่อนนะติ๊กทำนา ทดลองหลายๆ อย่าง รู้สึกว่าปลูกข้าว